ให้จิตใจของเรา ยังคงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และพี่น้องที่รัก อย่าลืม พระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้น ของพระเจ้าที่มีกับเราทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายต้องจะต้องบอกกับหัวใจของเราเอเมนไหมครับ เป็นความสัมพันธ์ ของเรา กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เพราะว่า พระองค์ทรงมีราชกิจอันมีพระคุณ กับเราทั้งหลาย เป็นวันต่อวัน สดใหม่ ทุกเช้าวันใหม่ นมัสการพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงหมายความผิดบาป ที่มีอยู่ในชีวิตของทั้งหลาย จะไม่มีใครเลย ที่จะสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ พระเจ้าทรงปลดการละเมิดของเรา ให้ไกลออก แม้ว่าตะวันออกจะไกลจากตะวันตกเท่าไร พระเจ้าทรงปลดการละเมิด ที่เรามีกับพระองค์ให้ไกลออกไปเช่นนั้น ในเช้าวันนี้ ให้เราทั้งหลายมีโอกาสได้ใคร่ครวญชีวิตของเราทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่กระทบชีวิตของเรา มีอะไรที่เข้ามาในชีวิตของเรามากมาย ในเช้าวันนี้ ให้เราทั้งหลายเข้ามาที่นี่ แล้วร้องต่อพระเจ้าด้วยกันพระองค์เจ้าข้า ขอโปรด ให้หัวใจของเรา เป็นเหมือนพระทัยของพระองค์ ขอโปรดเมตตาเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ พระเราเองเสื่อมจากพระสิริของพระองค์ แต่ในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และด้วยพระคุณ ซ้อนพระคุณ เราทั้งหลาย จึงอยู่ที่นี่ด้วยกัน สรรเสริญพระองค์ร่วมกันพี่น้อง ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้รูปใหม่ โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ให้เราทั้งหลายจดจ่ออยู่กับพระเจ้า เมื่อเรานมัสการพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงมีพระลักษณะเช่นไร พระเจ้ามีความรักกับเราเช่นไร และความบาปผิดที่มีมากในชีวิตของทั้งหลายมีมากเพียงใด พระเจ้าผู้นี้พระองค์ทรงปลดการละเมิดที่มีที่เรามีกับพระเจ้านั้นไกลออกจากเรา สรรเสริญพระเจ้าร่วมกันพี่น้อง พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจ เราจะร้องเพลงนี้ครั้งหนึ่ง สรรเสริญพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูก
คงไม่มีสิ่งใด
สรรเสริญพระเจ้า
ที่ดีเพียงพอ
เหลือไว้แต่พระคุณซ้อนพระคุณที่พระองค์เจ้าให้กับพระองค์ทั้งหลาย วันต่อวันที่พระองค์เจ้าทรงเทพระพรของพระเจ้ามายังชีวิตของทั้งหลาย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์พระเจ้าข้า พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจ ขอสอนเราพระองค์เจ้าข้า ขอสอนให้ลูกรักและอภัยผู้อื่น ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้า ขอทรงสอนเรา ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า สุดท้ายด้วยกันขอทรงสอนเราฮาเลลูยา ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ดังพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่มีสุดท้ายด้วยกัน พระบิดา พระบิดาลูกขอหัวใจ โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนขอหัวใจที่เหมือนพระทัยของพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระสุดท้ายด้วยกัน ลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัย พระองค์ เอเมน เราจะไปด้วยกันเอเมนไหมครับไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะว่าน้ำน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีกับเราทั้งหลายดีเลิศเอเมน เอาพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันครับ บอกกับคนข้างๆดีไหมครับ พระเจ้าทรงเป็นเรี่ยวแรงกำลังใหม่ให้เราทั้งหลายเสมอฮาเลลูยา เอเมน สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา พระเจ้าจะเสริมแรงกำลังใหม่ให้เราเพราะว่าผู้ที่รอคอยพระเจ้าได้รับการเสริมแรงกำลังใหม่ตามพระสัญญาของพระเจ้า ความรักของพระองค์สูงส่งเหนือกว่าฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์ มั่นคงเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรัก จิตใจข้ายินดีต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเลสุดใจของเราพี่น้องฮาเลลูยา พระเจ้าทรงรู้จักเรา รู้จักในความอ่อนแอของเรา ฮาเลลูยา เดินกับพระเจ้า นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ฮาเลลูยา มีกำลังขึ้นใหม่โดยพระนามของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าในความรักปราศจากความกลัว ในความรักพระองค์ ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทร เป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเรา มั่นใจพี่น้องทั้งหลาย ข้ามีความยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์จากความมืดสู่ความตายจากความมืด ถึงความตายอันตราย ก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์จากความมืดสู่ความตายไม่มีอะไรจะพรากเราจากความรักจากพระเจ้าได้ เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา จากความรักของพระคริสต์จากความมืดสู่ความตายครั้งหนึ่ง ความตายอันตราย ก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย โอ้ ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์ร้องว่าฮาเลลูยา ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์สุดท้ายสุดใจของเรา ร้องว่าฮาเลลูยา ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ข้าเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงรู้จักข้า ทุกวัน ขอไปกับพระองค์ ขอเดินตามพระองค์ พระองค์พระองค์ทรงเสริมกำลังขึ้นใหม่ รับกำลังใหม่จากพระเจ้า พระองค์เสริมกำลั งขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณแห่งความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัยผู้ใดที่หิวกระหายมาหาพระเจ้า แล้วเราทั้งหลายจะอิ่มฮาเลลูยา ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำเอเมน ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำ จะได้หายดี สรรเสริญพระเจ้า ผู้ใดที่ไร้จุดหมาย จะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลืออยู่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการเอเมน นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณแห่งความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ใดที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาคนนั้นจะได้รับการเสริมแรงกำลังขึ้นใหม่ ร้องต่อพระเจ้า ร้องต่อพระเจ้า ก็ยัง เราจะร้องเพลงนี้อีกครั้งครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำร้องด้วยความเชื่อ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำ จะได้หายดีโดยพระนามพระเยซู ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวังเอเมน ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ สรรเสริญพระเจ้า เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ ร้องออกพระนามพระองค์ร้องออกพระนามพระองค์ด้วยกัน ในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณแห่งความแข็งแกร่ง อยู่ภายในใจของเรา ผู้ที่เฝ้าและคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง พระองค์ทรงเสริมกำลังขึ้นใหม่ ฮาเลลูยา พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงพระเจ้าข้า ข้าพระองค์รับกำลังใหม่เสมอทุกเช้าพระเจ้าข้า นั่นคือชีวิตของข้าพระองค์พระเจ้าข้า สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ สุดท้ายสุดใจของเราทั้งหลายพระองค์เสริมกำลังของเราขึ้นใหม่ สรรเสริญพระเจ้า พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณแห่งความแข็งแกร่งอยู่ภายในภายในจิตใจข้า เราจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งแม้ว่าจะล้มกี่ครั้งเราจะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ฮาเลลูยา แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ฮาเลลูยา เราจะรับการเสริมเรี่ยวแรงกำลังขึ้นใหม่เสมอและผู้ที่รอคอยพระเจ้า จะได้รับเช่นนั้นเอเมน เอเมน ฮาเลลูยา มันไม่ใช่ เราทั้งหลายเขาเรียกเขาเรียกว่าติต่างหรือว่าตุตะเอาเอง แต่ว่าพระเจ้าคำของเจ้าสัญญาเช่นนั้น ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ให้เรายังคงนมัสการพระเจ้า และนี่ เราทั้งหลาย ได้รับจากความบริบูรณ์ของพระองค์ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ ทำให้เราทั้งหลายเข้ามาอยู่ที่นี่ด้วยกัน และไม่ใช่เฉพาะที่นี่คริสตจักรทั่วโลก ทุกที่ทุกแห่งทุกกลุ่ม กำลังออกพระนามของพระเจ้า และร้องสรรเสริญพระเจ้า พระองค์พระผู้สร้างผู้ทรงรู้จักเราดี รู้จัก ความอ่อนแอของเรา พระองค์ทรงทราบ อย่าคิด ว่าพระเจ้าไม่ทราบพระองค์ทรงทราบถึงความทุกข์ใจของเราทุกอย่าง จงนำเรื่องความปรารถนาของท่านมาหาพระเจ้า และวิงวอนพระองค์ ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะรับการเสริมเรี่ยวแรงกำลังขึ้นใหม่นี่คือตามพระสัญญาของพระเจ้า ร้องทูลต่อพระองค์ ไม้อ้อช้ำพระเจ้าไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันริบหรี่พระเจ้าไม่ดับ นี่คือพระทัยของพระองค์ จงมาหาพระเจ้า และดื่มจากพระองค์ พระองค์มีน้ำธำรงชีวิต แล้วเราจะไม่กระหายอีกเลย ความต้องการ จากโลก จะไม่มีอิทธิพลกับเรา เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ในชีวิตของเราทั้งหลาย พระเจ้าผู้นี้ เป็นผู้ที่ทำให้สิ่งไม่มีได้มีขึ้นมาได้ นี่คือพระองค์ สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ร่วมกันพี่น้อง และทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้า ที่มีกับคนบาปเช่นเรา ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้เราทั้งหลาย ได้ยืนอยู่ที่นี่ได้ จากความตาย สู่ชีวิต ขอให้พี่น้องใคร่ครวญด้วยกัน จากความตาย ที่ต้องตายในบึงไฟนรก พระเจ้าให้สิทธิเราทั้งหลายเป็นบุตร แล้วความผิดบาป ที่เราทั้งหลายมีความอ่อนแอในเนื้อหนังของเรา พระเจ้าได้ปลดการละเมิดของเรา ให้ห่างออกไกลจากชีวิตของเราทั้งหลาย แล้วอย่าลืมว่าพระเจ้าผู้นี้ ไม่ช่างจดจำความผิด สรรเสริญพระเจ้า ด้วยรักของพระองค์ ด้วยรักของพระองค์ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนม์ให้ข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ เราจะร้องเพลงนี้ครั้ง ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้า โดยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลาสรรเสริญพระเจ้า ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ฉันตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียทรงสัตย์ซื่อ ด้วยรักของพระเจ้า ด้วยมาตรฐานของพระเจ้าพระองค์คือพระเจ้า พระองค์คือพระเจ้า ไม่ใช่มาตรฐานของโลก ความรักที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง มั่นใจพระเจ้าได้เลยฮาเลลูยา ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพี่น้องฮาเลลูยา ยึดพระเจ้า ยึดความรักของพระเจ้าแล้วพี่น้องจะไปได้ ฮาเลลูยา ยึดพระสัญญาของพระเจ้า แล้วพี่น้องจะไปกับพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ความรักแท้ของพระองค์ มีในข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ของพระเจ้ามีในเราทั้งหลาย ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายสุดท้ายสุดใจเราทั้งหลาย ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า เพื่อเราทั้งหลาย
ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิต
เป้าหมายชีวิตนี้ ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเราทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้า ขอถวายเกียรติยศแด่พระองค์ ชีวิตนี้ ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ความรักแท้ ในพระองค์ ความรักแท้ ในองค์พระเยซู เราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในความรักของพระองค์ที่มีต่อเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ กราบทูลสิ่งสารพัดเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า